โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ คุณนายอุ กันตังทะเลสดส่งอะไรมาเนี่ย จะว่ากุ้งก็จะบ้าตายแล้วเนี่ย มันไม่ใช่กุ้งลายสิงโตเนี่ยมันเนี่ยมันใหญ่กว่ามือมัน มันไม่ได้ใหญ่กว่ามือนะมันจะใหญ่กว่าหัวเข่าอีกแล้วดูดิ โอ้โหตัวมันเบ้อเร่อเลยเนี่ยมันเอาจากไหนกันเนี่ยนะ สดๆทั้งนั้นเลย หลานสาวส่งมาจากกันตังทะเลสดนี่นี่นี่หน้าเพจดูจะว่ากุ้งดูดิเนี่ย กินตัวเดียวนี่อิ่มทั้งบ้าน นี่กันตังทะเลสดนี่เลยกันเล่นะเบอร์กันตังทะเลสดเนี่ยนี่อินเตอร์เน็ตที่ลูกโอเคนี่เห็นนะเห็นไหมใครอยากกินใครอยากซื้อนี่ไม่มีเคยหลอกตบตาชาวบ้าน ไม่มีเอาของมีคุณค่าเอาของมีคุณภาพ เอาของสดเอาของใหญ่ ใหญ่เขาว่า โอ้โห นี่กุ้งขนาดนี้มันจะเกือบเท่าปลาโลมาแล้วเนี่ยนะ นะนี่กุ้งอร่อยสดๆนี่ปลานี่ปลาปลาเก๋า ปลาเก๋าปลาเก๋านี่เนื้อหวานมาก สั่งเอามาทีไรส่งมาทีไรเนี่ยได้กินอย่างนี้ไม่ได้กินเฉพาะบ้านผมผมกินกันไม่ค่อยทันกินไม่ได้หมดส่งไปต่อไอ้หม่ำไอ้หม่ำนี่ชอบมากพวกปลานี่ชอบมาก เนี่ยปลานี่ปลานี่ปลานี่ปลาเห็นไหมปลาเก๋าปลาเก๋าอร่อยมากปลาเก๋า นี่นี่ส่งปลาเก๋าไม่พอมีปลาหมึกอีกโอ้โหนี่มีปลาหมึกอีกมากันครบสูตรเลยนี่ปลาจระเม็ดทั้งหมดนี่นะครับจากกันตังทะเลสดอย่าลืมสนใจ แวะเข้าไปดูในเพจของใหญ่ๆทั้งนั้นตัวเนี่ยเป้งทั้งนั้นเลยมันมีใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วไปดูที่ค่ายไหนจากที่ไหนนี่ไม่มีอีกแล้วโอ้โหใหญ่โคตรๆกันตังทะเลสดการันตีคุณภาพใหญ่จริงๆนะตัวเดียวกินอิ่มกันทั้งบ้านถ้ากินหมดกองนี้ทั้งตำบลกินกันหมดเลยอิ่มทั้งตำบลของดีของมีคุณภาพนะครับจากกันตังทะเลสดหลานสาวส่งมาพี่อุ๊นะครับผม